โอเคครับวันนี้มาเล่นเกมน้ำเต้าปูปลากันนะครับ กับงบ 300 บาทนะครับ เข้ามาขอเลือกไปที่ห้อง 10 บาทนะครับ ห้องขั้นต่ำนะครับ น้ำเต้ากำลังมานะครับเดี๋ยวผมขอใส่ไปที่น้ำเต้าก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์น้ำเต้าคือน้อยสุดเลยนะครับ แต่ช่วงนี้น่าจะกำลังไหลครับ
เสือ
โอเค
น้ำเต้า
โดนครับผม
น้ำเต้า
บวกมาก่อนเลยครับ ไปต่อที่น้ำเต้านะครับ ลงเป็นน้ำเต้าเสือแล้วก็น้ำเต้าปูนะครับ ตามนี้นะ
เสือ
เรียบร้อยโดนครับ
ปลา ปลา
แบบนี้ขอลองไปเสือดูบ้างนะครับ เสือเริ่มมาแล้วนะครับ โอเคครับสวยครับ
ไก่ ไก่ เสือ
บอกมานิดหน่อยนะครับ เสียดายที่มันออกเบิ้ลนะครับ บวกมา200นะครับ เปิดนี้ ไปอยู่ที่เสือกันต่อเหมือนเดิมนะครับ ทั้งเต็งทั้งโต๊ดครับใส่ให้หมดครับที่เกี่ยวกับเสือนะครับ เปิดมาดอกนี้
ปู
โดนอีกแล้วครับเรียบร้อยครับขาดทุนนะฮะเหลือ140แล้วครับ
น้ำเต้า ปลา
มันเอาเราคืนด่วนจีเลยครับ รอบนี้เดี๋ยวขอลองใส่ไปทางปลาดูบ้างนะครับ โตดไปให้หมดครับปลานะครับ เปิดมาเสือก่อนเลยนะครับ เป็นเสือเสือปลานะครับ
เสือ
เสียดายตาเมื่อกี้ทำไมไม่ออกแบบนี้ครับ
เสือ ปลา
มาออกตานี้นะครับ แล้วออกเบิ้ลด้วยได้แค่ตัวเดียวครับขาดทุนเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลงตาละ20พอครับรอบนี้ไปกับปลาเหมือนเดิมครับทั้งเต็งทั้งโต๊ดนะครับ ไม่ไปไหนมาไหนสักทีนะครับ เงินเรา ได้มาก็เสียไปครับ เงินไม่ขยับเลยนะครับ เปิดมาโดนอีกแล้วครับออกตัวเดิมเลยครับ
เสือ เสือ ปลา
ไปก็ลงตัวเดิมเหมือนกันครับเรา ปลาไหลยาวไปเลยครับ อย่าออกเบิ้ลอีกก็พอครับตานี้ครับ เปิดมาเสืออีกแล้วครับโอเคได้อยู่นะครับเรียบร้อยครับ
เสือ ปลา น้ำเต้า
กลับมาแล้วครับเงินเรา ตอนนี้ขึ้นมาเป็นกำไรนะครับกำไร60 บาทนะครับ ไปต่อที่ปลาเหมือนเดิมนะครับ ใส่ไปให้สุดนะครับรอบนี้ จะเป็นเสือออกยาวหรือปลาออกยาวนะครับ แต่มาปลามาแล้วครับตัวแรก
ปลา
สวยๆครับดอกนี้
กุ้ง น้ำเต้า
เข้าเต็มๆครับ กำไรมา380นะครับเปิดนี้นะครับ ตอนนี้เรามีกำไรแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับใครอยากเล่นอยากตามนะครับสามารถติดต่อเข้ามาถามทางแอดมินได้นะครับกดที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ อยากเล่นอยากตามนะครับมาเล่นด้วยกันนะครับมาบวกไปด้วยกันนะครับ
เสือ ปู เสือ
โดนครับรอบนี้ มันไปทางเสืออีกแล้วนะครับ งั้นเราก็ไปเสือไปเลยนะครับรอบนี้ขอจัดเต็มไปเลยครับ ใส่ให้สุดครับ เปิดมาดอกนี้โอเคครับสวยครับ
ไก่ เสือ กุ้ง
เข้าแล้วนะครับแต่ตัวคูณไม่มาเลยนะครับยังไม่ได้ตัวคูณนะฮะ ตัวคูณไปไหนหมดครับ อันนี้ไม่อะไรมากครับขอแค่มีกำไรก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ ได้มากได้น้อยไม่เกี่ยวครับขอแค่ได้นะครับ เวลาเล่นต้องรู้จักถอนนะครับต้องรู้จักพอครับ
ปู น้ำเต้า น้ำเต้า
ถ้าเล่นแล้วไม่ถอนก็จะเจ๊งหมดครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับรอบนี้ กับปูนะครับ
น้ำเต้า
โอเคเปิดมาดอกนี้ตัวคูณเข้าแล้วนะครับคูณ12ตัวนะครับ
ปู กุ้ง
สวยครับ ขึ้นมาเป็น 1,300 นะครับพอก่อนนะครับถอนก่อนนะ